เล่นหุ้นเจ๊งกันใหญ่เลยครับ แต่ช่วงนี้มีเซียนหุ้นมาชวนพวกเราเล่นหุ้นกันใหญ่ ไม่รู้จะพากันลงเหว เป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟหรือเปล่านะครับ ผมถามคนที่เล่นหุ้นมาหลายสิบปี ต่างก็ส่ายหัวนะครับ ยิ่งคนที่เริ่มเล่นหุ้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เกือบทั้งหมดก็เจ๊งครับ อาจจะยกเว้นพวกปั่นหุ้นก็ได้นะครับ ยิ่งพวกที่เป็นเซียนหุ้นที่ชักชวนเราไปเล่นหุ้นนี่นะครับ รุ่นที่เล่นหุ้นด้วยกันมาตั้งแต่แรก ตอนนี้คงเลิกกันไปหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับ หุ้นก็มีมูลค่านะครับ ผมสามารถที่จะตีราคาหุ้นสำหรับคนที่จะไปซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าภาวะตลาดในขณะนี้อาจจะไม่ค่อยดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หุ้นตอนนี้ถือว่าแทบจะต่ำสุดก็ว่าได้ ถ้าเข้ามาในขณะนี้อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับ ต้องวัดดวง